ผมหลงใหลในตัวคุณเข้าแล้ว ตอนที่1สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV วันนี้เรามาพบกันกับมังงะ ที่การเจอกันของทั้งคู่อาจจะบังเอิญ แต่มันกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของทั้งสองคน ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ เริ่มต้นมาตัวเอกของเรากำลังอ่านมังงะอยู่ในห้องชมรมวรรณกรรมคนเดียว ทั้งชมรมมีเขาคนเดียวทำให้สถานที่นี้เป็นสถานที่ไว้พักผ่อนของเขา ทันใดนั้นก็มีสาวน้อยใส่ชุดกีฬาเปิดประตูเข้ามา ทั้งสองคนต่างตกใจเมื่อเห็นกันและกัน ตัวเอกรู้สึกคุ้นกับสาวคนนี้ ยังไม่ทันที่ตัวเอกจะคิดอะไรต่อ สาวคนนั้นก็วิ่งเข้ามาพร้อมกับกระโจนใส่ตัวเอกทำให้ก้นแนบไปที่หน้าของตัวเอกหอมสดชื่น ตัวเอกจึงถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ ทันใดนั้นสาวอีกคนหนึ่งที่หน้าตาเบื่อโลกก็เปิดประตูเข้ามา และถามว่ามีผู้หญิงที่อยู่ชมรมกรีฑาเข้ามาในนี้ไหม สาวคนแรกที่หลบอยู่หลังตัวเอกก็เลยทำสัญญาณให้ตัวเอกเงียบๆไว้ ตัวเอกเลยบอกไปว่าไม่เห็น สาวหน้าเบื่อโลกจึงเดินออกไป พร้อมบ่นว่าทัวร์นาเมนต์ใกล้จะถึงแล้วมัวไปหลบที่ไหนกัน ถัดมาสาวผมดำที่หลบอยู่จึงลุกขึ้นมาพร้อมยกนิ้ว very good ให้ตัวเอก เธอบอกว่าเธอเบื่อชมรมกีฬาแล้ว มีที่ไหนการยุคนี้ยังฝึกแบบนักรบสปาร์ตันที่ล้าสมัยอยู่อีก เธอจึงเหลือบไปเห็นนิตยสารมังงะของสัปดาห์นี้ เธอถามว่าขออ่านได้ไหม ตัวเอกบอกว่าได้ ระหว่างที่สาวผมดำอ่านมังงะอย่างเงียบๆนั้น ตัวเอกก็คิดในใจว่า เธอคนนี้คือนัตสึกิชิโฮะตัวท็อปของชมรมกีฬานิสัยดีและร่าเริง แถมเนื้อหอมในหมู่หนุ่มๆ โดยเฉพาะชั้นเรียนเดียวกัน ไม่เหมือนตัวเราที่หลบอยู่ตามมุมห้องกับเดอะแก๊งเล่นโปเกมอนกันเงียบๆ เธอมีนิสัยตรงข้ามกับเราอย่างสิ้นเชิง อีกอย่างเราต่างอยู่คนละห้องกัน นี่คือครั้งแรกที่ได้เห็นเธอใกล้ๆขนาดนี้ ทันใดนั้นตัวเอกเลยทำการสแกนทั้งหน้าอกและหน้าท้องของนัตสึกิ ตัวเอกคิดว่าแม้เธอจะใส่ชุดกีฬาธรรมดา แต่มันรู้สึกแปลกๆ พร้อมทั้งทำหน้าเขินอาย สักพักนัตสึกิจึงเรียกตัวเอกและถามว่าที่นี่ชมรมวรรณกรรมใช่ไหม นายอยู่คนเดียวเหรอ ตัวเอกตอบว่าใช่ ไม่มีใครอยู่ชมรมนี้ จึงเป็นที่ของเขาคนเดียว นัตสึกิเลยบอกว่างั้นมันคงเหมือนที่ซ่อนลับเลยเนอะ ตัวเอกบอกว่าอย่างนั้นเหรอ นัตสึกิเลยบอกว่าเยี่ยมไปเลย ฉันเจอที่ไว้อู้แล้ว ตัวเอกเลยตกใจแล้วถามว่าเขาไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม เธอจะบอกว่าเธอจะแวะมาที่นี่อีกในอนาคตอย่างนั้นเหรอ นัตสึกิตอบว่าใช่ แล้วถามว่าไม่ได้เหรอ ตัวเอกคิดในใจว่า แง่สิครับ ที่นี่มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เฉพาะของผมเท่านั้น ผมจะไม่ให้ใครย่างกายเข้ามาให้ที่นี่ต้องแปดเปื้อน ด้วยความที่สีหน้าตัวเอกบ่งบอกถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจน นัตสึกิเลยบอกว่านายคงตกใจที่อยู่ดีๆฉันก็พูดขึ้นมาสินะ ตัวของฉันคงเหม็นเหงื่อนายคงรังเกียจใช่ไหม ขอโทษทีนะ ตัวเอกจึงตกใจและตะโกนว่า ผมยังไม่เคยพูดอะไรแบบนี้เลยนะ นัตสึกิเลยเดินคอตกออกจากห้องพร้อมบอกว่า โทษทีนะ ฉันจะไม่มารบกวนนายอีกแล้วล่ะ ตัวเอกรู้สึกผิดจึงบอกไปว่า เธอมาที่นี่ได้เสมอนะ ทันใดนั้นนัตสึกิก็หันมาหน้าตาดีใจและบอกว่าจริงเหรอ แน่นะ ไม่ทันที่ตัวเอกจะพูดอะไรต่อนัตสึกิก็ชิงขอบคุณมันซะเลย ตัวเอกคิดในใจว่างานเข้าละ เผลอสงสารเลยพูดแบบนั้นออกไป นัตสึกิเลยถามชื่อตัวเอก ตัวเอกเลยบอกไปว่าเขาชื่อทามิยะ สาวผมดำเลยแนะนำตัวเองว่าชื่อนัตสึกิ ยินดีที่ได้รู้จัก หลังจากนั้นนัตสึกิจึงโบกมือลา พร้อมบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้นะทามิยะคุง ทามิยะได้แต่อายและตอบตกลง หลังจากนัตสึกิกลับไป ทามิยะจึงพูดกับตัวเองว่า พรุ่งนี้เธอก็จะมาอีกอย่างนั้นเหรอ พร้อมกับตะโกนว่าไม่ เราจะต้องไล่เธอออกไปจากสถานที่ของเราให้ได้ ก็จบกันไปกับตอนแรกของมังงะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไร ไว้มาดูกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ